สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ลุงใจดี Channel นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Counter Strike ครับผมและวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง ตัวละครที่เราสามารถหาได้แบบฟรีๆครับผม สำหรับทีมที่ โชคไม่ค่อยดีนะครับหรือจะเรียกว่าโชคดีดีนะ สำหรับทีมที่ตอนสุ่ม เอส เอส อาร์ นะครับแล้วดันได้ตัวซ้ำเยอะๆนะครับ ก็จะมีตัว เอส อาร์ เอส เอส อาร์ ให้เลือกใช้น้อยใช่ไหมครับรวมถึงมีตัวละครอื่นๆเนี่ยค่อนข้างน้อยนะ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงไปครับเพราะว่าในเกม Counter Side นะครับมันมี แหล่งที่สามารถให้เราเนี่ยฟาร์มตัวละครได้นะ แล้วก็ตัวละครที่ฟาร์มได้เนี่ยก็เป็นตัวละครที่ดีด้วยนะบางตัวละครเนี่ยติด meta ในเกาหลีนะครับแล้วก็ใช้กันได้ยาวๆเลยนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันครับว่าในหนึ่งวันเนี่ยเราควรฟาร์มตัวไหนบ้าง นะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับสำหรับคลิปดีๆแบบนี้นะ แล้วก็ไปเลยครับวันนี้สำหรับชาวสายฟรีนะครับ เราจะไปฟาร์มกันที่เนื้อเรื่องเสริมนะครับ โดยเนื้อเรื่องเสริมเนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ใครที่เพิ่งเคลียร์ episode สี่เสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมเคลียร์เนื้อเรื่องเสริมด้วยนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถฟาร์มตัวละครฟรีได้ครับ ตัวละครฟรีนะครับตัวแรกนะครับก็คือออก้านะครับ ตรงนี้เราสามารถฟาร์มออก้าได้นะ นะครับแล้วเราก็สามารถฟาร์มเอ็ดดี้ฟิชเชอร์ได้นะครับ ในเนื้อเรื่องออก้าเราจะฟาร์มได้สองตัวนะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอจบเนื้อเรื่องออก้าแล้วนะครับให้ไปเนื้อเรื่องที่จอห์นเมให้ไปเนื้อเรื่องของจอห์นเมสันนะครับ ในเนื้อเรื่องของจอห์นเมสันน่ะเราจะฟาร์มได้อีกสองตัวนะครับเราจะฟาร์มจอห์นเมสันได้นะครับแล้วเราก็จะฟาร์มเจนโดได้ นะครับซึ่งเจนโดเนี่ย เป็นตัวปะทะสายหลบนะครับเดี๋ยวเราจะไปไล่เลียงตัวละครกันว่าแต่ละตัวมีดีตรงไหนบ้างนะ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าเราสามารถฟาร์มตัวไหนได้บ้างนะ เสร็จแล้วอันตรงนี้นะครับเป็นเนื้อเรื่องเสริมใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับก็คือสวัสดสี่ นะครับตรงนี้เราสามารถฟาร์มได้สองตัวนะ ก็คือ ผู้กองคังนะครับ ไม่ใช่ผู้กอง <laughs> ผู้หมวดคัง นะครับ กับสตรองโฮครับผม ซึ่งสตรองโฮเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะครับ ก็ใช้ได้เลยทีเดียว สำหรับสายฟรีนะ ต้องย้ำก่อนนะครับ สำหรับสายฟรีสำหรับคนที่แบบว่า คือในในใน late game หรือว่ากลางเกมเนี่ยเรายังไงเราก็ต้องมีทีมอยู่ประมาณสัก สามถึงสี่ ทีมถูกไหมครับ ถ้าเราไม่มีตัวละคร มากพอที่จะทำทีมเนี่ยเราก็มาฟาร์มตัวละครพวกนี้เพื่อไปทำทีมได้นะครับ เพราะว่า ในหนึ่งทีมเนี่ยเราอาจจะ การฟาร์มตัวละครซ้ำๆมาได้เนี่ยครับมันจะช่วยเราได้เช่นสมมุติว่าพี่ลุงฟาร์ม Stronghold ได้สามตัวใช่ไหมพี่ลุงอาจจะใส่ Stronghold ไว้ในทีมหนึ่งทีมสองทีมสามอย่างนี้เลยก็ได้นะ นะครับ หรือจะเอาสามตัวนี้มาปลดล็อกเลเวลหนึ่งร้อยทีหลังก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะงั้นเนี่ย สำหรับสายฟรีเนี่ยการฟาร์มตรงนี้ค่อนข้างจะคุ้มนะ แล้วก็อีกที่หนึ่งที่เราสามารถจะฟาร์มได้นะครับก็คือปฏิบัติการส่งเสบียงครับในหัวข้อสรรหาคนเก่งครับผม ตรงนี้นะครับจะมีตัวละครหลายตัวเลยนะครับที่พี่ลุงแนะนำให้ฟาร์มนะตัวแรกเลยก็คือคิมโซบินครับ ซึ่งคิมโซบินเนี่ยเป็นหน่วยยิงจู่โจมที่ทำ damage ได้ดีมากนะครับแล้วก็เขายังใช้กันได้อย่างหลากหลายนะ ลง พี วี อี ได้ นะครับ ได้แบบสบายๆเลยแล้วก็ฟาร์มง่ายด้วยเพราะว่าเลเวล monster เพิ่งจะยี่สิบเท่านั้นเองนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับโหที่ใช้แล้วก็ติด meta เลยก็คือหลินชีเอินนะครับ ตัวนี้เนี่ย ก็ฟาร์มเศษได้เรื่อยๆนะ แล้วก็เป็นตัวปะทะที่ค่อนข้างดีด้วยนะครับปั้นได้ยาวอีกเช่นกันนะ แล้วก็มี ตัวเบเนดิกคอนสแตนตินนะครับ ตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นสายโล่ที่ไม่ได้ดีมากนะครับแต่ก็พอใช้ทดแทนได้นะครับสำหรับใครที่ไม่มีไลอัน นะครับแล้วก็ไม่อยากปั้นฮาวไม่อยากปั้นรถถัง นะครับเพราะว่าไม่ชื่นชอบในทีมจักรกล นะครับ ก็ปั้นตัวเบเนดิกคอนสแตนตินแทนได้นะครับ แล้วก็อิฟลีนครับอิฟลีนเนี่ยเป็นตัว heal ตัวหลักๆของเกมเลยนะครับซึ่งเป็นตัว heal ที่ heal ดีมาก นะครับอันนี้พี่ลุงก็แนะนำให้ฟาร์มนะ ถ้าฟาร์มได้นะครับผม นะครับหลักๆตัวที่ฟาร์มนะครับตัวหลักๆเลยเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วนตัวอื่นเนี่ย ก็สามารถฟาร์มได้นะสำหรับน้องๆที่อยากจะเล่นสายทหารนะครับ Peacekeeper เนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ เพราะว่าเป็นหน่วยยิงจู่โจมนะ แล้วก็ Sweeper นะ ก็เป็นหน่วย snipe นะครับตำแหน่ง snipe สำหรับสายทหารนะ ก็สามารถฟาร์มได้นะครับแล้วก็พลจรวดไร้แรงถีบ นะครับ ก็พอได้อยู่เหมือนกันนะ นะครับแล้วสำหรับทีมจักรกลนะครับก็มี ไรโนนะ ฟาร์มได้นะครับ เป็น unit ตีฐานนะครับทำลายป้อมนะครับแล้วก็บัสซาร์ดนะครับ ซึ่งบัสซาร์ดเนี่ยก็เป็นตำแหน่ง snipe นะ สำหรับทีมจักรกลนะครับแต่ว่าเป็น unit บินได้นะครับแล้วก็จะมี เอช เอ็ม เอช เอ็ม เอ็ม อาร์ แอล เอส นะครับแต่ว่าพี่ลุงแนะนำว่าสำหรับทีมจักรกลเนี่ย ถ้าใครไม่ได้ชื่นชอบจริงๆเนี่ยก็ ก็ยังไม่ต้องฟาร์มก็ได้แต่ถ้าใครไม่มีตัวจะลงและอยากจะเล่นทีมจักรกลล้วนเนี่ยก็ฟาร์มได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราทีนี้เราไปดูความเก่งกาจของแต่ละตัวแล้วกันเนาะว่ามันคุ้มค่าแก่การที่จะฟาร์มขึ้นมามากแค่ไหนแล้วกัน โดยเราจะไปดูตัวคิมโซบินก่อนนะครับ คือคิมโซบินเนี่ยข้อดีก็คือ จะเป็นตัวที่ทำ damage อยู่แถวหลังได้ดีมากนะครับ ก็ skill ติดตัวเนี่ยทำ damage ต่อทหารแล้วก็จักรกลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนะ แล้วก็ตอนที่เราตอนที่เราวางทับลงมาเนี่ยก็จะสร้าง damage วงกว้างด้านหน้าด้วยนะครับ skill พิเศษเนี่ยก็เป็น skill ที่เน้น damage ก็คือใช้ skill แล้วเนี่ยเผาเผาไหม้เป้าหมายอีกห้าวินาทีนะครับ ส่วน skill ไม้ตายเนี่ยก็ค่อนข้างดีตรงที่ว่าจะสร้าง barrier ที่มีเลือดเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นาน สิบห้า วินาทีนะครับ ก็ช่วยให้คิมโซบินยืนอยู่ได้นานขึ้น <coughs> แต่จริงๆคิมโซบินเนี่ย ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็ควรจะมีตัวแท้งอยู่ด้านหน้านะครับ ให้คิมโซบินยืนยิงอยู่ด้านหลังนะครับ ก็จะทำ damage ได้ดีมาก นะครับ แล้วก็ถัดไปเป็นคอนสแตนตินนะครับ คอนสแตนตินนะครับ ก็เพราะว่าตัวละครเนี่ย skill ติดตัวเนี่ยมีการเพิ่มต้านทาน damage critical ให้กับตัวเองแล้วก็พันธมิตรอยู่แล้ว นะครับ ก็คือจะช่วยให้แบบทีมเนี่ยอึดขึ้นในระดับหนึ่งเนาะ แล้วก็ ที่น่าสนใจก็คือ skill ติดตัวนะครับ ที่บวกพลังชีวิตเพิ่ม สามสิบเซนให้กับตัวคอนสแตนตินแล้วก็พันธมิตรทั้งหมดด้วยนะ อันนี้คือโหดจัดนะ คืออยู่ดีๆก็ buff เพิ่มพลังชีวิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งทีมนี่ก็คือโหดเกิน นะครับ แล้วก็ skill พิเศษเนี่ยสามารถ stun เป้าหมายได้ สาม วินาทีนะครับ โดยที่พอเรา up level ห้าเนี่ยจะลด cooldown ลงไป สี่ วินาทีเนาะ เท่ากับว่า skill เนี้ยจะใช้ได้ทุกๆ สิบหก วินาทีนะ ก็คือเป็น skill ที่ cooldown ไม่นานนะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ส่วนท่าไม้ตายเนี่ย ก็เป็นก็เป็น skill ที่ stun เป้าหมายอีก สี่ วินาทีด้วยนะ แล้วพอ up level ขึ้นไปเป็นเลเวลห้านะครับ ก็จะ stun เป้าหมายได้นานถึง หก วินะ ก็ถือว่าเป็นตัวแท้งที่ เอาไว้ช่วยยื้อเกมได้ดีนะ เพราะว่ามี skill stun สอง skill นะครับ แล้วก็ เพิ่มการต้านทานลด damage critical ได้นะครับ แล้วก็ บวกพลังชีวิตอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวเองแล้วก็พันธมิตรนะ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ถ้าใครไม่มีไลอันนะครับ แล้วก็ยังอยากจะได้ตัวแท้ง ตัวตั้งรับเนี่ย ที่เป็น เอส อาร์ เนี่ย ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ อ๋อแล้วพี่ลุงแนะนำเซตที่จะใช้นะครับก็คือ ใส่เป็นเซตพลังป้องกันเพิ่มนะครับเพราะพลังป้องกันของ เบเนดิกต์คอนสแตนตินเนี่ยก็อยู่ประมาณแปดร้อยเนาะถ้าได้เซตป้องกันสักสองเซตนะก็จะได้พลังป้องกันเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเยอะนะครับพลังป้องกันก็จะเพิ่มเป็นแบบโหเกือบเกือบแบบ เกือบเกือบ เกือบเกือบพันสี่พันห้าเลยนะครับตัวก็จะถึกมาก นะครับแล้วก็ option เนี่ยให้เลือกพลังป้องกันเป็นหลักนะแล้วก็เลือก ลด damage critical เป็นหลักนะตัวก็จะตัวก็จะถึกมากเลยนะครับส่วนพลังชีวิตของคอนสแตนตินเนี่ยถ้าอัพ skill ติดตัวไปจนถึงเลเวลห้าแล้วเนี่ยพลังชีวิตบวกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเท่ากับได้เซตพลังชีวิตสามเซตเลยนะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่แบบ ค่อนข้างจะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับตัวนี้ แล้วก็หลินชีเอินนะครับหลินชีเอินเนี่ยเป็นตัวที่ ทำ damage แถวหน้าได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าการยิงลูกซองของหลินชีเอินเนี่ยจะผลักศัตรูถอยหลังไปนะแล้วก็สร้าง damage เป็นวงกว้างด้วย นะครับแปลว่าทำ damage ได้หลายเป้าหมายพร้อมๆกันเนาะ แล้วก็ข้อดีก็คือ เมื่อเราลงหลินชีเอินมาเนี่ยจะฟื้นฟูคะแนนวางทัพหนึ่ง point ทันที นะครับ แล้วพอเราอัพเป็นเลเวลห้าเนี่ย ก็จะกลายเป็นว่าตอนที่เราวางหลินชีเอินลงมาในสนามเนี่ยจะฟื้นฟูคะแนนวางทัพเป็นสอง point นะ ก็คือเป็นตัวที่ช่วยให้มี point คะแนนวางทัพมากขึ้นเพื่อลงตัวต่อไปได้นะครับเช่นใครมีตัวที่แบบว่า ต้องใช้ point เยอะๆอย่างเช่นไททัน นะครับ ก็เอาตัวแท้งตัวอื่นลงก่อนนะครับเอาหลินชีเอินเอาหลินชีเอินลงนะครับได้สอง point นะครับเพื่อที่จะได้ลงไททันลงมาได้ไวในสนามได้ไวขึ้นนะอันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ แล้วก็ skill พิเศษเนี่ยก็จะเป็นการทำ damage เนาะ แล้วก็ชนศัตรูถอยหลังไปเรื่อยๆ damage เป็นวงกว้างนะครับ ข้อดีก็คือ cooldown เนี่ยมันค่อนข้างสั้นนะครับ cooldown มันสิบแปดวิใช่ไหมพออัพเป็นเลเวลห้าเนี่ยจะลด cooldown สี่วิเหลือแค่สิบสี่วิเองนะครับ cooldown สิบสี่วินี่ถือว่าสั้นมาก แล้วการที่ใช้ได้บ่อยแล้วผลักศัตรูไปข้างหลังเรื่อยๆเนี่ยนี่คือข้อดีของหลินชีเอินเนาะ ส่วน skill ท่าไม้ตายนะครับ อันนี้ก็คือจะฟื้นฟูคะแนนวางทัพสามคะแนนนะ ก็ ก็เป็นตัวที่มี skill ฟื้นฟูวางทัพสอง skill นะ แล้วก็ทำ damage ได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับ คือมันทำให้ทีมเนี่ย summon ตัวอื่นลงมาได้เร็วขึ้นนะครับ การที่ summon ตัวอื่นลงมาได้เร็วขึ้นเนี่ย ก็จะช่วยให้ทีมเนี่ยมีตัวมี unit อยู่ในสนามมากขึ้น ก็จะได้เปรียบฝั่งตรงข้ามมากขึ้นนะครับ อันนี้คือข้อดีของหลินชีเอินเลยนะ เพราะงั้นตัวนี้พี่ลุงก็แนะนำนะครับ แล้วก็พออัพที่เลเวลห้าเต็มนะครับ ก็ลด cooldown skill ไป แปด วินะ เหลือ cooldown ถ้าไม่ตาย สี่สิบเอ็ด วิ แล้วก็ถ้าอัพเป็นเลเวลห้าเนี่ย จะฟื้นฟูคะแนนวางทัพอีกหนึ่ง แล้วก็ลด cooldown ไปอีก แปด วิ เท่ากับว่าจะลด cooldown ไปทั้งหมด สิบหก วินะครับ ก็จะกลายเป็นว่า skill ท่าไม้ตายเนี่ย จะใช้ได้ทุกๆ สามสิบสาม วินะครับ ครึ่งนาที ถ้าเกิดว่าหลินชีเอินยืนอยู่ในสนามได้ถึงหนึ่งนาทีนะ ก็จะฟื้นฟูคะแนนวางทัพได้สองครั้งก็คือหกคะแนนนะ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย นะครับ ตัวนี้ก็เลยเป็นตัวที่ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าพลังชีวิตเนี่ยก็เยอะด้วยนะ ห้าหมื่นสามพัน นะครับ พลังโจมตีก็ สามพันหกร้อย นะครับ พี่ลุงก็แนะนำให้ใส่เซตพลังชีวิตนะครับ กับพลังโจมตีคู่กัน เพื่อยื้อให้หลินชีเอินเนี่ยยืนอยู่ในสนามได้ดีขึ้นแล้วกันเนาะ แล้วก็ ถ้ามีตัว heal สักตัวหนึ่งอยู่ในทีมที่มีหลินชีเอินอยู่ด้วยเนี่ย เพื่อให้หลินชีเอินยืนอยู่ได้นานขึ้น นะครับ จะได้ใช้ skill ท่าไม้ตายเพิ่มคะแนนวางทัพได้บ่อยขึ้นนะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องดีมากเลยนะ นะครับ หรืออันนึงก็คือใส่ลด cooldown ไปเลยครับ เพื่อ recharge skill เพื่อเพื่อ recharge skill ให้ไวขึ้น พอ recharge skill ไวขึ้นเนี่ย ก็จะยิง skill ท่าไม้ตายได้บ่อยขึ้น แล้วก็ยิง skill พิเศษได้บ่อยขึ้นด้วย นะครับ อันนี้ก็คือดีมากๆเหมือนกันนะ ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ นี่เป็นตัวฟรีที่ดีนะ มีตัวมีแต่ตัวฟรีดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็น ตัวต่อไปก็จะเป็น อิฟลินเคลเลอร์นะครับ ที่เราสามารถฟาร์มได้ฟรีนะ อิฟลินเนี่ยเป็นตัวที่ มี skill heal เนี่ยสาม skill นะครับผม คือ skill ติดตัวเนี่ย ก็ heal heal แบบเป็น basic อยู่แล้วนะครับ คือทุกๆการโจมตีพื้นฐานสามครั้ง ก็จะฟื้นฟูพลังชีวิตของ ทีมที่อยู่รอบๆนะ สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีครั้งต่อไปนะ นะครับ พออัพเลเวลห้าแล้วเนี่ย ระยะ ระยะของการฟื้นพลังอ่ะก็กว้างขึ้น นะครับ skill พิเศษนะครับ ก็คือสร้าง damage เป็นวงกว้างให้ศัตรูที่อยู่ข้างหน้าด้วยนะ และพันธมิตรที่อยู่ในระยะระเบิดเนี่ย ฟื้นพลังชีวิต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภายใน แปด วิ คือแปลว่าค่อยๆฟื้นพลังขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน แปด วินะ อันนี้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ตอนที่อัพเต็มเลเวลห้าเนี่ย ก็จะได้รับ damage ลดลงด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่คำแปลเนี่ยแปลแปลกๆเหมือนกันนะครับ อันนี้พี่ลุงไม่มั่นใจนะว่าเขาแปลถูกหรือเปล่านะ เดี๋ยวพี่ลุงไปหาข้อมูลเติมให้อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วน skill ไม้ตายนะครับ ก็เป็น skill ที่ฟื้นฟูพลังชีวิตอีกแล้วนะครับ แต่เป็นการฟื้นฟูพลังชีวิตของคนที่อยู่รอบๆนะครับ จะไม่ฟื้นฟูพลังชีวิตตัวเองนะ แล้วก็สร้าง damage ไปในตัวด้วยนะครับ แล้วก็ถ้า up เป็นเลเวลห้าแล้วเนี่ย นอกจากฟื้นฟูพลังชีวิตแล้วเนี่ยยัง buff เพิ่มพลังโจมตีของทีมด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ นาน สิบห้า วินะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยก็คือดีมากเลยนะ นะครับ เอส อาร์ สามตัวที่ฟาร์มได้ฟรีเนี่ยดีหมดเลยนะ เพราะงั้นเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีของแบบสายฟรีนะครับ ถ้าไม่มีตัวเล่นนะ พี่ลุงก็แนะนำให้ฟาร์มตัวพวกนี้ออกมาเล่นนะครับ เพราะว่าเล่นง่ายนะก็เล่นสบายด้วย นะครับ ถัดมาก็จะเป็น Eddie Fisher นะครับ ซึ่ง Eddie Fisher เนี่ยจะเป็นตัว buff นะครับ สำหรับใครที่อยากเล่นทีมทหารนะ แล้วก็ใครที่ เล่นทีมผสมเนี่ยก็ควรจะมีนะครับ เพราะว่า skill ของ Eddie Fisher เนี่ยก็จะ buff เพิ่มพลังโจมตีของทหารที่อยู่รอบๆนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ที่เลเวลห้าเนี่ยเขาจะ buff ให้ทหารเนี่ยลด damage ที่ได้รับลงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าเพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ ลด damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ก็คือดีนะครับ skill พิเศษนะครับ ก็เป็นการทำ damage เนาะ ตรงนี้เนี่ย skill พิเศษก็คือทำ damage ปกติ แต่ว่า cooldown เนี่ยสิบห้าวิเองนะครับ ก็คือ cooldown ไม่ได้เยอะนะ อันนี้โอเคเลยนะครับ ที่สำคัญก็คือ skill ติดตัวที่เป็น skill สุดท้ายนะครับ skill สุดท้ายเนี่ยลด damage counter นะครับ ในทีมที่อยู่รอบๆนะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้า up เป็นเลเวลห้าเนี่ย ก็จะ buff พลังโจมตีเคาน์เตอร์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปลว่าถ้ามี Eddie Fisher อยู่ในสนามนะ เราสามารถเล่นทีมผสมระหว่างทหารกับเคาน์เตอร์ได้นะครับ เพราะว่าที่เลเวลห้านะครับของทั้งสอง skill buff นะ <coughs> จะ buff พลังโจมตีของทหาร สิบเปอร์เซ็นต์ buff พลังโจมตีของเคาน์เตอร์ สิบเปอร์เซ็นต์ ลด damage ทหาร สิบเปอร์เซ็นต์ ลด damage ของทีมเคาน์เตอร์อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่า ตัวโจมตีนะครับ เล่นได้ทั้งฝ่ายทหารและฝ่ายเคาน์เตอร์ผสมกันเลยนะ ก็คือเหมือนเป็นตัวเชื่อมนะครับ ถ้าใครอยากเล่นทีมผสมเนี่ย ก็แนะนำตัว Eddie Fisher นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยยิงจู่โจมด้วยนะ ก็คืออยู่ในสนามเนี่ยก็ช่วยทำ damage ได้ด้วยในระดับหนึ่ง นะครับ ก็เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ ออก้านะครับ ออก้าเนี่ยมีหลายคนนะครับถามพี่ลุงมาว่าพี่ลุงครับออก้าเนี่ยเล่นได้หรือเปล่าครับ เอ่อถ้าถามพี่ลุงนะครับออก้าเนี่ยพี่ลุงคิดว่าเป็นตัวที่เล่นได้ค่อนข้างจะดีใน พี วี อี นะครับแต่ใน พี วี พี เนี่ยอาจจะไม่นิยมเพราะว่ามีตัวปะทะที่ดีกว่านี้นะครับ แต่ว่าก็เอามาเล่นแก้ขัดได้นะครับในทีมสองทีมสามถ้าเกิดจะทำทีม พี วี อี เนาะ เพราะว่าออก้าเนี่ยเป็นตัวปะทะที่มี damage เนี่ยไม่ธรรมดานะครับ damage อยู่ที่ห้า สี่พันหกร้อยนะ เลือดก็อยู่ที่ ห้าหมื่น ก็เยอะนะ ข้อเสียคือพลังป้องกันน้อยครับแล้วก็การหลบหลีกก็น้อย นะครับแต่ว่าถูกชดเชยด้วย skill ครับ เพราะว่า skill ของออก้าเนี่ย จะมีการ ฟื้นฟูพลังชีวิต แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกครั้งที่ออก้าฆ่าศัตรูได้นะครับ ก็จะ debuff พลังโจมตีของเป้าหมายนะครับ สี่วินาทีนะแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิต แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีด้วย นะครับสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะพลังโจมตีเพิ่มขึ้นครั้งละ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับการอัพ skill นี้ติดตัวเพิ่มขึ้นเนี่ย ก็จะช่วยให้ออก้าเนี่ย ฟื้นพลังชีวิตเพิ่มขึ้นได้นะครับ จาก แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะกลายเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเยอะนะ สำหรับ พี วี อี ที่มีตัวกี้กี้เยอะเนี่ยออก้าเนี่ยถือว่า ค่อนข้างดีเลยเพราะเหมือนจะฮิวตัวเองได้เรื่อยๆนะถ้าฆ่าถ้าฆ่าศัตรูได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ที่เลเวลห้าเนี่ยตัวออก้าก็ต้านทาน stun นะแล้วก็มี damage มี damage ต้านวัตถุ corrupt แล้วก็ Refresher ด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วดู skill พิเศษนะครับ skill พิเศษเนี่ย cooldown ที่อยู่ที่สิบสี่วิใช่ไหม ถ้าเราอัพเลเวลห้าเนี่ย cooldown จะลดไปสี่วิ แปลว่าทุกๆสิบวินะครับออก้าจะใช้ skill พิเศษได้นะครับก็คือปามีด หกเล่มออกไปนะครับเป้าหมายหวังผลสอง สองตัวนะ การที่ skill ทำ damage ได้บ่อยๆเนี่ยแปลว่าจะฆ่าศัตรูได้เร็วขึ้นนะครับก็ทำให้ออก้า heal heal ตัวเองได้ง่ายขึ้นนะ แล้วก็ skill ไม้ตายนะครับ skill ไม้ตายเนี่ยก็คือ พุ่งเข้าใส่เป้าหมายเพื่อสร้าง damage ใช่ไหมแต่ว่าข้อดีคือ ถ้าใช้ skill ไม้ตายใส่เป้าหมายเนี่ยแล้วตายแล้วเป้าหมายตายนะ จะลด cooldown skill นี้ลงสี่สิบวินะครับ ก็แปลว่า อีกสิบวิก็จะใช้ skill ulti ได้อีกครั้งหนึ่ง โอ้โหก็ไม่ธรรมดานะ นะครับออก้าก็เลยเป็นตัวที่เล่นใน พี วี อี ได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็เซตที่พี่ลุงแนะนำนะครับก็น่าจะเป็นเซตโจมตีเนาะ ใส่โจมตีสองเซตเลยครับเพื่อให้ออก้าฆ่าตัวละครอื่นๆได้เร็วขึ้นหรือว่าฆ่าศัตรูได้เร็วขึ้นนะ จะได้ช่วยให้ skill ติดตัวเนี่ยฟื้นเลือดได้เร็วขึ้นนั่นเอง นะครับต่อไปก็จะเป็นหมวดคลังนะครับ หมวดคลังเนี่ยเราสามารถฟาร์มได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งหมวดคลังเนี่ยพี่ลุงเนี่ยได้แบบรีวิวไว้แล้วใน ในคลิปรีวิวของตัวละครใหม่นะครับเพราะงั้นพี่ลุงขอข้ามไปคุยถึงเรื่องจอห์นเมสันก่อนนะ จอห์นเมสันนะครับถือว่าเป็นตัวละครที่ น่าเล่นอีกตัวหนึ่งนะเพราะว่าเป็นตัวละครที่เป็นหน่วยยิงจู่โจมใช่ไหมครับ พลังโจมตีเนี่ยก็ไม่น่าเกลียดนะครับเพราะว่ามีพลังโจมตีอยู่ สี่พันสามร้อย สี่พันสามร้อย เนี่ยไม่ใช่ว่าน้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไมมันถึงไม่น้อยนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าพลังโจมตีของจอห์นเมสันเยอะกว่านี้ก็จะโกงเกินไปนะครับ ข้อดีของจอห์นเมสันคือค่า critical เนี่ยเก้าร้อยนะค่า critical ก็เกือบเกือบพันแล้วนะครับ แปลว่าตัวละครเนี่ยยิงติด critical ค่อนข้างจะบ่อยอยู่แล้วนะ ทำให้เราไปบิวตัวละครง่ายนะครับก็คือบิวพลังโจมตีหรือไม่ก็ damage critical เพิ่มขึ้นได้เลยนะครับ ทีนี้ข้อดีของจอห์นเมสันก็คือพอจอห์นเมสันลงลงมาในสนามเนี่ย จะเรียกโดรนออกมาหนึ่งตัวครับเพื่อช่วยโจมตี ใช่ครับทุกคนไม่ผิดนะ ก็คือเรียกโดรนนะ เรียกโดรนนี่คือแบบโกงจัด นะครับเพราะโดรนจะทำ damage แยกกับจอห์นเมสันนะครับนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้จอห์นเมสันเนี่ยมีพลังโจมตีไม่เยอะเกินไปนะครับเพราะถ้าเยอะเกินไปก็คือ เรียกโดรนมาได้ด้วยก็คือโกงมากแล้วใช่ไหมครับ พอเป็นเลเวลห้าเนี่ยเรียกไคจูได้ด้วยนะ มีไคจูโผล่ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งด้วยนะโกงจัดมีทั้งโดรนมีทั้งไคจูเลยนะครับ ส่วน skill พิเศษนะครับก็จะเป็นการปาแม่เหล็กระเบิดไฟฟ้านะสร้าง damage เป็นวงกว้างนะครับ แล้วก็เพิ่ม cooldown ให้กับ skill ศัตรูที่ได้รับ damage นะครับข้อดีก็คือ พอเลเวลห้าแล้วนะครับ ลด cooldown สี่วิแปลว่า skill นี้จะใช้ได้ทุกๆสิบหกวินะก็ถือว่าเร็วนะสิบหกวิเนี่ย แล้วก็จะยกเลิก barrier ศัตรูด้วย แปลว่าเป็นตัวที่แบบว่าเอาไว้ทำลาย barrier เลยนะครับ เอสเทอโรซา หรือว่ายังฮาริมเนี่ยที่เรียก barrier ออกมาให้เพื่อนได้เนี่ยเจอระเบิดของจอห์นเมสันเข้าไปก็คือ barrier หายเกลี้ยงนะ นะครับก็คือเป็นตัวล้าง barrier นะครับเป็นตัว เป็นตัวทำเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวแบบเคลียร์ buff ของทีมฝั่งตรงข้ามที่ดีนะ นะครับ แล้วก็ skill ติดตัว skill สุดท้ายเนี่ยเป็นการ buff ทีมจักรกลนะครับโดยการเพิ่มพลังโจมตีจักรกลทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยถ้าเราอัพ skill นี้ขึ้นไปนะครับ ก็จะเพิ่มพลังโจมตีของจักรกล สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วพออัพไปถึงเลเวล ห้า นะ เพิ่มการเจาะทะลุพลังป้องกันของจักรกลทั้งหมดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย โห buff ให้กับทีมจักรกลโหดมากเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเล่นทีมจักรกลเนี่ย ก็ควรจะมีจอห์นเมสันอยู่ในสนามด้วยหนึ่งตัวนะ พี่ลุงแนะนำเลยนะครับ เพราะช่วย buff นะครับ แล้วก็ถ้ารวมทีมนะ เอาจักรกลผสมทหารนะครับ buff กันไป buff กันมานะครับ จะเป็นทีมที่แข็งแรงมากเลยนะครับ เอาละครับ ก็บอกเลยว่าตัวที่เราฟาร์มได้ฟรีๆเนี่ย ไม่มีตัวธรรมดาเลยสักตัวนะครับ เป็นตัวที่น่าเล่นทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้ยังรวมไปถึงตัวอื่นๆด้วยนะ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่ลุงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆ แล้วก็เพื่อนๆสายฟรีนะครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงว่าสายฟรีจะอยู่ไม่ไหวนะครับ เพราะว่ามีน้องๆหลายคนถามพี่ลุงว่าพี่ลุงครับสายฟรีเนี่ยจะอยู่ได้ไหมครับ คือสายฟรีเกมนี้อยู่ได้นะครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่อง พี วี พี มากเกินไปนะครับ ก็จะอยู่ได้ในระดับ rank กลางๆเนาะนะครับ แล้วเราก็สามารถฟาร์มตัวละครสายฟรีพวกนี้ขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งตัวละครสายฟรีพวกนี้เนี่ยมีข้อดีตรงที่ว่าตอนที่เราจะทำปลดเลเวลหนึ่งร้อยเนี่ยเราก็สามารถฟาร์มเพิ่มได้เรื่อยๆนะ โดยที่ไม่ต้องเสียเพชรสุ่มแต่อย่างใดนะครับ เอาละครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ ให้กับพี่ลุงใจดีนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย